ระดับ C แล้วเนี่ยนะคะ C ก็จะต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี ไอ โอ ที อ๋อวิธีการฟอกอากาศของเขาเนี่ยนะคะกำจัดฝุ่นละอองเล็กๆ ที่เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ตรวจจับได้ ใครที่กำลังมองหาเครื่องปรับอากาศตัวใหม่ๆที่น่าสนใจ เย็น สบาย คุ้มค่า ทนทาน LG PuriCool ตัวนี้ซีว่าตอบโจทย์แน่นอน ทุกคนนี่แทบจะเรียกว่าเป็นซีรีส์ชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ซีย้ายเข้ามาที่ออฟฟิศใหม่ ไม่ถึงปีเลย ข้างๆนี้ซีก็เลยเอามาทำเป็นเหมือนคาเฟ่เพิ่งปรับปรุงอยู่ยังไม่เสร็จดีนะคะ พอช่วงระหว่าง renovate อะไรสักอย่างฝุ่นมันก็จะคุ้งๆ เป็นแบบว่าละอองละอองเข้ามาแล้วจะ อะไรกันนิดนึง ในวันนี้ก็เลยแอบคิดว่าเครื่องปรับอากาศที่มีระบบการฟอกอากาศตั้งคำถามให้นะว่าถ้าคุณเปิดมันจะสามารถช่วยทำให้คนที่เข้ามาในร้านคาเฟ่ซีหรือในออฟฟิศของซีเนี่ยเขารู้สึกดีขึ้นกับอากาศที่เพิ่ง renovate เสร็จได้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะ ที่ร้านคาเฟ่ซีค่ะ ซีเลือกใช้รุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ได้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ นะ จริงๆ มันมีมา สอง ปีแล้ว แต่เป็นรุ่นท็อปที่ยังคงเป็นรุ่นท็อปสุดของทาง แอล จี ชื่อว่า PuriCool แหม ฟังชื่อแบบนี้ความ cool เขาก็คือเย็นสดชื่น และที่สำคัญสบายปอด ความ pure ไง pure ก็มา cool ก็มา ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นการทำความเย็นแบบ ทู in วัน ค่ะ ในเรื่องของการฟอกอากาศนี้ใช้ฟิลเตอร์เต็มแผ่นที่ใหญ่กว่าเดิมถึง เก้า เท่าในการฟอกอากาศอ๋อวิธีการฟอกอากาศของเขาเนี่ยนะคะ มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับฝุ่นละอองอยู่ตรงนี้ข้างๆเครื่องตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการตรวจจับฝุ่นละอองแบบเรียลไทม์เลยผ่านหน้าจอ Smart Display ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นสี หก สีค่ะ สถานะของอากาศภายในห้องเนี่ยก็จะตาม หก สีนี่แหละค่ะ สีเขียวนี่ก็คืออากาศบริสุทธิ์มาก รองลงมาสีเหลือง สีส้ม สีแดง ชมพู แล้วก็ม่วง ม่วงนี่คือโอ้โหอมทุกข์ค่ะ สกปรกมาก ถ้าตอนเปิดเครื่องเซ็นเซอร์ตรงนี้เป็นสีม่วง ตกใจได้นิดนึง อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันฟอกอากาศไปเดี๋ยวก็เขียวค่ะ ทีนี้หลังจากเซ็นเซอร์เขาตรวจจับฝุ่นละอองได้แล้วใช่ไหมคะ ระบบฟอกอากาศจะปล่อยอนุภาคไอออน ห้า ล้านตัวต่อลูกบาศก์เมตรในอากาศ เพื่อกำจัดฝุ่นละอองภายในห้อง ซึ่งเขาสามารถกำจัดฝุ่นละอองได้เล็กถึง หนึ่งจุดศูนย์ ไมครอนค่ะแปลว่าคนที่เข้ามาที่คาเฟ่นี้นะคะ ก็จะสูดอากาศบริสุทธิ์ได้สบายใจสะอาดอย่างแท้จริงค่ะ เอาว่าแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยกรองด้วยเปล่า ตอบได้เลยว่าได้ค่ะ เพราะว่าเขามี พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เซนเซอร์ ซึ่งตัวนี้จะสามารถตรวจจับค่า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ที่เป็นฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ยได้ว่ามีหรือเปล่า ก็นั่นแหละค่ะ ที่เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ตรวจจับได้ก็เลยมั่นใจว่า พี เอ็ม สองจุดห้า กรองได้สบาย นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถกำจัดฝุ่นละอองเล็กๆ และก็แบคทีเรียในอากาศได้ถึง เก้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นานยาวๆไป สิบแปด ชั่วโมงเลยค่ะ บ้านใครขยันแพ้ฝุ่นกันจังเลย อย่างแบบหน้าหนาวอากาศมันจะเย็นลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฝุ่นละอองในอากาศเนี่ยก็จะถูกพัดพามามากขึ้น ถ้าเกิดเราใช้เครื่องปรับอากาศที่มีลักษณะการฟอกอากาศแบบนี้สบายใจได้เลยค่ะ และแน่นอนระดับ C แล้วเนี่ยนะคะ C ก็จะต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี ไอ โอ ที ดังนั้นตัว LG PuriCool ตัวนี้จึงเป็นเครื่องปรับอากาศที่เป็น ไอ โอ ที ด้วยนี่ใช้แอปพลิเคชัน ThinQ นะคะ ในการสั่งงานเปิดปิดเครื่องปรับอากาศของ C ตัวนี้ไว้ล่วงหน้าก็ได้ หรือที่สำคัญที่ซีชอบก็คือการดูค่าของการประหยัดพลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งบางทีแบบเปิดเปิดแล้ววันนี้อากาศไม่ได้ร้อนมาก ปิดสักนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เป็นการ save การใช้พลังงานภายในอาคารด้วยไอ้อย่างนี้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าถ้าคุณกำลังจะกลับบ้านอยากให้แอร์เย็นๆฉ่ำๆเปิดประตูไปแล้วทะลักใส่หน้าเรามีความสุขสุดๆ เข้าไปสั่งงานในแอปพลิเคชัน ThinQ นะคะ กดเข้าไปที่ตัว แอร์ PuriCool ตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปกดสั่งเปิดไว้ก่อนได้เลยค่ะ รับรองสบายใจมีความสุขบรรยากาศดี นอกจากนี้ตัวนี้นะคะ ตอนเดินไปซื้อก็จะมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า หนึ่งดาวในการการันตีความประหยัดไฟของเขาด้วยจ้า ก็ค่าไฟเดือนที่ผ่านมาก็ไม่ตกใจค่ะ โอเคอยู่หลายคนที่กังวลเรื่องแผงวงจรเมนบอร์ดมันอยู่ได้นานไหมนะคะ แอล จี เขาบอกว่าของเขาดีค่ะ การรับประกันว่ารับประกันไปเลย สาม ปี ไม่มีการเสียใดๆทั้งสิ้น ถ้าเสียก็มาจ้ะ ดูให้ ส่วนตัว Compressor Air นะคะ ที่เขาเรียกว่า Inverter Motor Compressor เนี่ยตั้งอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็จะรับประกันทั้งหมด สิบ ปีด้วยกันค่ะ จัดไปค่ะ ยาวๆ เห็นไหมซื้อปุ๊บใช้ไปได้ คือแอร์เนี่ยจะบอกว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่พอเราติดไปแล้วเราก็ลืมเข้าไป แต่เราอยากได้คุณภาพชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นเลือกดีๆค่ะ คุ้มดี ต้องบอกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องปรับอากาศตัวใหม่ๆที่น่าสนใจ เย็น สบาย คุ้มค่า ทนทาน ที่สำคัญประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็ช่วยคุณกำจัดฝุ่นได้ LG PuriCool ตัวนี้ซีว่าตอบโจทย์แน่นอน คาเฟ่ซีจัดไปแล้ว สอง ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นซีว่าดีจำเลยอะยังไปไม่ได้ เพราะยังไม่ได้บอกราคาสำหรับ LG PuriCool ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูแล้วราคาก็ไม่ได้จำโดดจากเครื่องปรับอากาศดีๆที่มีอยู่ในตลาดมากนักนะคะ แต่ความสามารถเขาซีบอกได้เลยว่า คุณจะได้ของดีๆ ในราคาที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ใช้กันไปยาวๆเนาะโอเค แจ่มเลยซีว่าดีค่ะ